ครับ มันคืออะไรนักเรียนอันนี้ หลอดไฟอมตะ
สวัสดีครับก็คือตัวบาลา
มันเคยเจอกัน
อิเล็กทรอนิกส์ครับที่สร้างขึ้นมาเนื่องจากหลอดฟลูออเรสเซนต์เป็นที่นิยมใช้กันมากในปัจจุบัน
ครับ
แต่ข้อจำกัดของหลอดฟลูออเรสเซนต์ก็คือหากหลอดเสียจะไม่สามารถใช้งานได้ จึงต้องทิ้งและทำลาย ซึ่งการทำลายหลอดฟลูออเรสเซนต์ทิ้งแล้วเนี่ย
หลอดที่ใช้อยู่ปัจจุบันนี้แบบนี้
ใช่
อ่า
พอมันเสียเนี่ยมันต้องทิ้งและทำลายใช่ไหมครับ
อ่า
เนี่ยเราเลยคิดว่าถ้าการทำลายทำได้ค่อนข้างยากเนื่องจากหลอดเป็นหลอดแก้วและมีสารพิษเคลือบอยู่ด้านในประหลอด
อืม
และได้มีความคิดที่ว่าทำให้หลอดเนี่ยพวกที่เสียพวกนี้เนี่ยให้กลับมาใช้งานได้ใหม่อีกครั้ง
อืม อ่า
โดยเรามีแนวคิดในการสร้างวงจรบาลาดอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ขึ้นมาค่ะเพื่อที่จะสามารถจุดหลอดฟลูออเรสเซนต์ที่เสียแล้วให้นำกลับมาใช้ใหม่ได้
ครับ
เพื่อเป็นการยืดอายุการใช้งานให้แก่หลอดค่ะ
อืม
โดยเราจะใช้หลักการโดยการเพิ่มแรงดันและความถี่เข้าไปให้สูงขึ้น ซึ่งจะสามารถจุดหลอดฟลูออเรสเซนต์ที่เสียแล้วให้กลับมาติดใหม่ได้ค่ะ แรงดันเนี่ยจะอยู่ที่ 510 โวลต์และความถี่อยู่ที่ 20 กิโลเฮิรตซ์หรือ 20,000 เฮิรตซ์ค่ะ และเมื่อเราได้สร้างบาลาดวงจรอิเล็กทรอนิกส์นี้เสร็จแล้ว เราได้ทดลองไปจุดหลอดขนาด 20 วัตต์และ 40 วัตต์ที่เสียเนี่ย เราพบว่า เมื่อเราวัดค่าแล้วเนี่ย บาลาดอิเล็กทรอนิกส์ที่เราสร้างขึ้นสามารถประหยัดพลังงานได้มากกว่าบาลาดแกนเหล็กตามท้องตลาดคิดเป็น 60%ค่ะ
โอ้เลยลึกเลยครึ่งเนี่ย
ใช่ครับแล้วก็
อ่า
วงจรของเราจะเป็นวงจรตัวนี้ครับเราออกแบบให้มีขนาดที่ว่ามันเล็กกระทัดรัดสามารถหยิบได้ในครั้งละขนาด
อืม
20 วัตต์และ 40 วัตต์ครับ ซึ่งของเราจะอยู่ฝั่งนี้ครับ
อันนั้นรุ่นเก่าเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่แบบเราทำ
อันนั้นเป็นของแกนเหล็กทั่วไปตามท้องตลาดครับเราใช้ไฟ
อืม
220 โวลต์ครับจ่ายเข้าทางนี้ครับแล้วก็มาอันนี้เป็นวงจรแปลงไฟธรรมดาแปลงออกมาเป็น DC 12 โวลต์ครับเราใช้ไฟ
อืม
12 โวลต์เนี่ยไปเลี้ยงวงจรที่เราสร้างขึ้นมาครับ แล้วก็แปลงออกมาอีกรอบหนึ่งครับไปผ่านวงจรตามนี้ครับจะผ่านทรานซิสเตอร์ TT41 ครับ
อ๋อเป็นวงจร
ไปที่1แล้วก็ลงกาวในขณะเดียวกันครับจะผ่านทรานซิสเตอร์ TT41 ไปที่2ครับแล้วก็ลงกาว ให้เกิดการสลับแบบนี้ไปมาเรื่อยๆครับแล้วก็
อืม
ภายใน1วินาทีครับแล้วก็จะเหนี่ยวนำออกมาทางด้าน output ครับจะออกมาทางด้านนี้ครับ ถ้าใช้ทางด้าน output เนี่ยแหละครับในการจุดหลอดที่มันเสียแล้วครับ
อืม
ซึ่งการจุดหลอดที่มันเสียเนี่ยต้องเพิ่มแรงดันและความถี่มันสูงขึ้นนะครับวงจรของเราเนี่ยสามารถผลิตแรงดันออกมาได้อยู่ที่550โวลต์และมีความถี่อยู่ที่20กิโลเฮิรตซ์หรือ20,000เฮิรตซ์
อืม อืม
ส่วนนี้จะเป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์ที่มันเสียแล้วครับ เราสังเกตได้จากตรงนี้ครับดูได้ที่ขั้วหลอดได้เลยครับขั้วหลอดมันจะเริ่มดำแล้ว
อันนี้เสียแล้ว
ใช่ครับเดี๋ยวจะทดลองให้ดูครับ
อ่า
มันเป็นหลอดเสียนะครับ อันนี้เป็นฝั่งที่เราสร้างขึ้นนะครับแต่อันนี้เป็นฝั่ง ตามท้องตลาดทั่วไปครับ
อืม อันนี้เราเสียแล้วเขาส่วนใหญ่เขาทิ้งกันแล้ว
ใช่ครับ
แต่เราสามารถที่จะนำกลับมาให้มีแสงสว่างใหม่อีกครั้ง
อันนี้เราจะทดลองให้ดูกันนะว่ามันเป็นบาลาดตามท้องตลาดอะแล้วมันเป็นหลอดเสียแล้วมันจะจุดไม่ติด
ไม่ติดครับ
แต่
อันนี้ก็เป็นหลอดดี
อันนี้เป็นหลอดดีครับ มันเป็น
นี่คือหลอดใหม่เลยซื้อมาใหม่
หลอด ใช่หลอดใหม่เลยครับหลอดใหม่กับบาลาดตามท้องตลาดเดี๋ยวจะให้ดูเรื่องการประหยัดพลังงานก่อนนะครับ
นี่มีอะไรเขาเรียกอะไรเคาน์เตอร์
สตาร์เตอร์ครับ สตาร์เตอร์ทำงานแล้วครับพอไฟติดใช่ไหมครับอันนี้เป็นขนาด20วัตต์นะครับ
ครับ ครับ
กินกำลังไฟฟ้าอยู่ที่ประมาณ28วัตต์
28 วัตต์ อ่า
ใช่
เราดูที่40 วัตต์นะ
นะครับส่
เดี๋ยวรอค่านิ่งก่อนนะครับ
วนนี้เป็น40วัตต์นะครับสตาร์เตอร์จะทำงานแล้วครับ
นี่หลอดยาว เราเรียกกันแบบภาษาชาวบ้านหลอดยาวหลอดสั้น
ใช่ครับ
อ่า
หลอด40วัตต์นี่กินกำลังไฟอยู่ที่ประมาณ 44-45 วัตต์ครับ
อ่า โอเคอันนี้พอเข้าใจภาพ
ไม่ต่างอะไร
ปึ๊บ
นี่จะเป็นฝั่งบลาดลิกที่เราสร้าง
นี่เป็นฝั่งประหลาดของเรา
อืม
ครับที่เราสร้างขึ้นมาครับ
เราจะจุดหลอดเสีย
อันนี้เป็นหลอดเก่า
จะเป็น นี่ครับ
อ๋อมันก็สว่างนะ
ใช่ครับ
แล้ว แสงมันลดลงไหมวัตต์จำนวนวัตต์อะไรมันลดลงไหม
จำนวนวัตต์ลดลงครับแล้วก็เรื่องแสงใช่ไหมเราได้เก็บรวบรวมข้อมูลนะครับเป็นระยะเวลาประมาณ1อาทิตย์ครับเก็บตั้งแต่เวลา9 นาฬิกาจนถึง15 นาฬิกาครับแล้วบันทึกค่าทุก30
อืม
นาทีครับแล้วมาเปรียบเทียบกันครับ
อืม อืม
เรื่องค่าความสว่างเนี่ยของขนาด20 วัตต์เนี่ยของเราจะสว่างอยู่ที่ประมาณ สว่างกว่าตามท้องตลาดอยู่ที่ประมาณ 9.70 ลักครับเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วครับ
อืม
แล้วก็40 วัตต์เนี่ยเดี๋ยวจะลอง40 วัตต์ให้ดูด้วยแล้ว ส่วนของ40 วัตต์เนี่ยจะกินกำลังอยู่ที่ประมาณของเราเนี่ยจะสว่างอยู่แค่ประมาณ3ลักครับ
อืม
จะสว่างกว่าแต่ว่า เวลาเราเปิดไปเรื่อยๆอ่ะวงจรของเรามันผลิตออกมาบางทีมันจะมีการแกว่งไปมานิดหน่อยแต่มันจะค่าจะไม่ต่างไปจากนี้ครับ
อืม อือฮึ
แต่เมื่อสลัวออกมาแล้วเนี่ยค่าความสว่างเนี่ยก็จะอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานของหลอดฟลูออเรสเซนต์ที่มันจะต้องสว่างเท่านี้ครับตามกฎมาตรฐานครับ
อื มหลอดไฟอมตะรู้ละรู้ที่มาแล้วทีแรกครูว่าจินตนาการอยู่ว่าหลอดไฟอมตะคืออะไร พอเข้าใจภาพโอเคถ้ารายละเอียดลึกๆถ้ามีคนสนใจติดต่อไปที่แผนกอะไรพวกเราเนี่ย
แผนกช่างไฟฟ้ากำลังวิทยาลัยเทคนิคเพชรบุรี
ไหนครับช่างไฟฟ้ากำลังวิทยาลัยเทคนิคเพชรบุรีครับ
อ๋อไฟฟ้ากำลังหมดเลย
ครับ
วิทยาลัยเทคนิคเพชรบุรีนะขอบคุณมากครับ
มาครับ
ขอบคุณครับ
เรามีใบรับรองด้วย จากวิศวกรส่วนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้วก็ห้างส่วนจำกัด
แบบลอง
PFE&E นะครับ ว่าบาลาอิเล็กทรอนิกส์ของเรานั้นสามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ตรงตามมาตรฐาน